สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะอาจารย์จะมาให้ดูนะ นำเอาใบรักซ้อนที่มีก้านนะฮะ ก้านใบเห็นไหม ที่มีก้านใบที่เรียกว่าตรงกันแบบนี้นี่ ผู้ที่มีวิชาความรู้ในเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวทต่างๆนิยมเอามาทำเป็นเครื่องรางนะฮะโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมและเมตตาเสน่ห์สายล่างด้วยนะฮะวันนี้อาจารย์เก็บได้สามใบนะฮะ ให้มีโชคมีลาภนะเราก็เขียนสูตรยันนะลงที่กลางใบนะครับแล้วก็ เอาไปหนุนนอน นะครับในขณะที่เรานอนหลับนั่นเองนะฮะทุกค่ำคืนเลยได้ยิ่งดีหรือ อยากจะให้ผู้หนึ่งผู้ใดที่เป็นศัตรูนะ ที่เราเข้าใจหมายมั่นว่าเป็นศัตรูนะเราก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเขาลงไปถ้า จำได้นะฮะถ้าไม่มีก็ สร้างพยนต์วาดรูปพยนต์นะเขียนเป็นรูปพยนต์ตรงนี้สมมติตนแทนผู้นั้นผู้นี้นะฮะลง ลงบนตัวใบรักนี้ แล้วก็อธิษฐานจิตเนี่ย ด้วยพระคาถาบทหนึ่งบทใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเมตตามหานิยมเพื่อที่จะทำให้ศัตรูนั้นนะกลายเป็นมิตรนั่นเองนะครับ อุปเทศในการใช้ใบรักซ้อนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะ ในเรื่องของเช่นว่าจะเอาใบรักซ้อนเนี่ยเอาไปตากแห้งบดเป็นผงนะทำเป็นมวลสารในการจัดสร้างนะเช่นพระสมเด็จพระเครื่องหรืออะไรก็ดีถ้าต้องการที่จะให้เครื่องรางนั้นๆโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมก็จะขาดใบรักซ้อนนี้ไม่ได้นะฮะรวมถึงนะ ดอกรักซ้อน นี่ดอกรักซ้อนทำไมเขาถึงเรียกว่ารักซ้อนนะฮะ ดูตรงกลีบนะฮะ ตรงกลีบดอกเนี่ยจะมีอยู่หลายชั้น ในส่วนของตรงตรงกลีบดอกเนี่ยจะมีอยู่หลายชั้นนะฮะอย่างน้อยก็สามชั้นขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นดอกรักลาจะมีแค่กลีบดอกชั้นเดียวนะ ดอกรักลาจะมีทั้งดอกสีขาวและสีม่วงด้วยนะฮะ สังเกตให้ดีถ้าเป็นดอกรักซ้อนตรงนี้นะตรง กลีบดอกเนี่ยจะมีสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นรวมไปถึงเก้าชั้นนะฮะตามอายุของ ต้นรักซ้อนต้นนั้นๆนะยิ่งอายุของต้นรักซ้อนนั้นมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะจำนวนกลีบดอกหรือว่ากลีบไอ จำนวนกลีบของดอกรักซ้อนเนี่ย โอกาสที่จะมีถึงเก้าชั้นมีด้วยนะแต่หายากมากนะเวลานี้ก็อาจารย์ปลูกไว้ได้ประมาณเกือบสองปีละ ก็เลยปีแรกเนี่ยดูเหมือนจะมีแค่สามชั้นเวลานี้มีถึงห้าชั้นแล้วนะฮะ นี่อาจารย์ก็สังเกตนะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกดอกจะมี จำนวนชั้นเนี่ยเท่ากับว่าห้าชั้นนะแล้วแต่กลีบ บางดอกด้วยดอกรักซ้อนบางดอกก็มีแค่สามชั้น มีห้าชั้นอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ดอกรักซ้อนเนี่ยสรรพคุณเยอะนะฮะเอาไปใช้ด้านเมตตามหานิยมเสียส่วนใหญ่นะครับโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมเลยนะครับ ใบที่ไม่นิยมเอามาใช้นะฮะก็คือกลีบดอกเนี่ยหรือก้าน ใบที่ไม่นิยมเอามาใช้นะก็คือ ก้านของใบรักเนี่ยใบรักซ้อนเนี่ยสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไม่เอานะต้องเสมอกันเท่านั้น นี่ต้องเสมอกันแบบนี้ ใบจะต้องมาชนกันแบบนี้นะเหลื่อมนิดเหลื่อมหน่อยไม่เป็นไรแต่เราสังเกตเห็นว่าก้านใบตรงกันถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ